มาแล้วครับท่านผู้ชม
เอาละครับ จับตาดูในเที่ยวนี้ คู่นี้ มาดูที่ว่ามันเป็น 55 ใบพายนั้นเปิดใบพาย คุยกันไม่รู้เรื่องแล้ว ตอนนี้มาดูที่ว่านายคัดไทยจะเป็นยังไง ตอนนี้เรือทั้งหัวสองเรือนั้นพยายามกระโจมเข้าหากัน แต่ตอนนี้นายคัดไทย นายคัดไทย นายคัดไทยของท่านเทพพรชัยกับขุนปู่วิลา นาวาชาละวันสิงห์ลีโอ ตอนนี้คุยกันไม่ลงตัวแล้ว คุยกันไม่ลงตัวแล้ว น้ำแตกกระจายนี่ เอากันจริงๆ แล้ว เข้าเกียร์ 1 กระชากเกียร์ 2 ลากเกียร์ 3 เข้าไปเกียร์ 4 หนีไปเกียร์ 5 ออโต้ ผ่านไปครึ่งทางไป มาดูซิว่าเทพพรชัย เทพพรชัยจะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่
รอดหรือไม่รอดครับ ปู่ขุนวิเศษจะให้คำตอบครับ ดูกันสิว่าเรือคู่นี้ใส่กันมา จะ น้ำแตกกระจุยกระจายแล้วครับ เทพพรชัยในร่องน้ำสีเริ่มขยับหนี เริ่มขยับหนีแล้ว เทพพรชัยเริ่มขยับหนี ขุนวิเศษตามจี้ ขุนวิเศษตามจี้ มาดูกันว่าเรือคู่นี้จะได้หรือไม่ได้
เอาละครับท่านผู้ชมจ๋า ดูได้ไม่ได้ก็ไม่ยอมแล้วครับ ว่าไงขุนวิเศษนาวา เทพพรชัยยังไม่ยอม ต่างฝ่ายต่างไม่ยอม สุดท้ายก็
เข้าเส้นชัย
แม่ เปิดใส่กันชนิดที่เรียกได้ว่า
55 ฝีพาย คู่ที่ 23 เที่ยวเปลี่ยนร่องน้ำ ระหว่างเรือปู่ขุนวิเศษนาวาชาละวันสิงห์ลีโอ ร่องน้ำแดง กับเรือเทพพรชัยไวๆ ร่องน้ำน้ำเงิน คณะกรรมการเส้นชัยได้ร่วมกันตัดสินให้เรือร่องน้ำน้ำเงิน คือเรือเทพพรชัยไวๆ เป็นฝ่ายชนะค่ะ
ครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเรือใหญ่ยาว 55 ฝีพายนะครับ ระหว่างพี่น้อง สปป.ลาวครับ เทพพรชัยไวๆ นะครับ ที่